สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยารักแจ้ง ชื่อเล่นชื่อน้องเอวา2ค่ะ อยู่ชั้นป .1.1 ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำการสืบเสาะข้าวเปลี่ยนสีค่ะ แม่ทำไมข้าวมันเป็นสีม่วงล่ะทำไมมันไม่เป็นสีขาว
อ๋อข้าวนี้เหรอคะ มันเป็นข้าวที่หุงด้วยดอกอัญชันลูก
แล้วมันทำยังไงเหรอคะ
ก็ เอวาสงสัยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะคะ
นี่ไงดอกอัญชันไอวาใช่ไหม
ใช่
ไอวาเด็ดเด็ดมาหน่อยสิ
ว้ายตัวอะไรอะพึ่ง
เดี๋ยวป้าเด็ดฮะ นี่ อ่ะเอากี่อันคะ
แค่นั้นพอแค่นั้นพอ พอแล้ว
เอาถือ ก่อนชูดิไอวาชูดิ
เราได้ดอกอัญชันมาแล้วค่ะ สีเริ่มออกแล้ว ต้องคนให้สีของดอกอัญชันมันออกนะคะ เอวาว่าสีมันน่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกรองน้ำนะคะ
อันนี้หนูจับอันนี้จับอันนี้ไว้
เดี๋ยวเราจะใส่ในหม้อข้าวแล้วเราก็จะหุงนะคะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปหุงกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ไปตรงนี้
เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันนะคะ ข้าวสุกแล้วนะคะ
กด กด ไม่ใช่กดแล้วก็บีบ
ว้าว
กดสิ ว้าวสีสวยไหมคะ
สวยค่ะ
อันนี้คือข้าวเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีอะไรคะลูก
น้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินสวยไหมคะ อันนี้ข้าวทำมาจากอะไรคะข้าวเปลี่ยนสีนี่ทำมาจากอะไรคะ
ข้าวสวยแล้วก็อัญชันค่ะ
ดอกอัญชันใช่ไหมคะ
ย่านี่คือผลงานข้าวเปลี่ยนสีของเอวา
โอ้โหสวยจังเลยเก่งมาก มัน
เอวาขอจบการสืบสอบ หาความรู้นะคะ ขอบคุณค่ะ